น้องพลอยอธิบายนิดนึงนะครับว่าคุณหมอท็อปกำลังทำอะไรอยู่นะครับ
หมอกำลังติดเครื่องมือเคสผ่าตัดค่ะ อันนี้เป็นเคสผ่าตัดค่ะ bracket มันจะมี hook ทุกตัวเลย
เป็นตะขอเนี่ยยื่นออกมา
ค่ะ
นะครับ
อันนี้เป็นเคสผ่าตัดค่ะ
ทีนี้เนี่ยเออก่อนผ่าตัดก็ต้องจัดฟันก่อนใช่ไหมครับ
ถูกค่ะ จัดฟันไปสักระยะหนึ่งพอฟันสบเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วคุณหมอก็จะส่งตัวไปหาคุณหมอผ่าตัดค่ะ
ครับ แล้วก็ผ่าตัดเสร็จปุ๊บก็ต้องกลับมาจัดอีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับ
ถูกค่ะ
ครับผม ติดยากกันนะครับนิดนึง ติดค่อนข้างยากเพราะเคสเราจะโครงสร้างหน้าเขาจะค่อนข้างจะยากอะครับยากกว่าทั่วๆไป
เคสไหนผ่าตัดไม่ต้องผ่าตัดเนี่ยก็จะมีค่าก็จะมีเกณฑ์ของเขาอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมก็มีมีดูง่ายๆคือคนที่ยื่นได้เยอะครับเดี๋ยวต้องผ่าส่วนส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับผม แต่จะมีค่าเฉลี่ยอยู่ครับที่เราต้องดูอยู่
ก็มีโอกาสเหมือนกันใช่ไหมครับที่ดูลักษณะคล้ายๆเป็นคนฟันล่างยื่นคางยื่นแต่ว่าไม่ต้องผ่าก็ก็อาจจะมี
ก็ ก็เยอะเหมือนกันใช่ครับบางคนก็ไม่ต้องผ่าจริงๆก็มีครับ ที่โรงพยาบาลก็บางคนก็ส่งมาผ่าตัดแต่ไม่ได้ผ่าก็เยอะ <laughs> เพราะว่าจัดได้ครับผม
เคยคุยกับน้องใน Facebook นะครับเขาก็พูดบอกว่าเนี่ยกลัวกลัวมากเพราะว่าเนื่องจากไปปรึกษา จัดฟันมานะครับแล้วก็คุณหมอบอกว่าต้องผ่าตัดทีนี้มันจะบอกได้ชัวร์ไหมครับถ้าเกิดไม่ได้พิมพ์ปากไม่ได้มีฟิล์มเอ็กซเรย์อะไรเลยครับ
อ๋อไม่ชัวร์แน่นอนครับผม ขอขอขอไฟนะครับไม่ไม่ชัวร์แน่นอนหรอกครับเพราะว่า มันดูยากแค่ผ่าตัดครับมันต้องดูละเอียดเลยครับผม ต้องดูละเอียดมากๆเลยครับถึงจะตัดสินว่าผ่าหรือไม่ผ่าได้นะครับผม
เพราะฉะนั้นก็กลับไปที่จุดเริ่มต้นว่าความจริงก่อนที่จะสรุปได้ว่าจะผ่าหรือไม่ผ่าเนี่ยก็ต้องมีข้อมูลให้พร้อมก่อนนะครับ
ใช่ครับผม ตึงแก้มหมดนะครับยากอะนะเจ็บนะครับไม่เจ็บนะหมอดึงแก้มตึงนิดนึง ขอหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด อย่าหันหันตรงตรงตรงโอเคโอเคครับ โอ้โหพลอย เออ ขอทั้งหมื่นสาม